สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องค่ะ พี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ตื่นขึ้นมาจังใดจังมาเห็นแบบนี้เนี่ยค่ะ อยู่ในบ้านเลยเดิค่ะนี่ อยู่ในบ้านอยู่ในเฮือนเลยค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ ในบ้านในเฮือนของเฮาเลย ในสถานที่ในบ้านเลย พ่อบ้านก็นั่งเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ล่ะค่ะ พ่อยันนั่งเฮ็ดอีหยังแต่ว่ามีสิ่งแปลกประหลาดเข้ามาในบ้านค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยทางช่องของสงกรานต์ก็เลย อยากนำเสนอแม่ค่ะ มันแปลกแม่ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี อย่าด่าหมาเด้อค่ะเด้อ อย่าว่า อย่าว่าเอาหมามาหากิน อย่าว่าเอาเต่ามาหากินเด้อค่ะ มันมีเรื่องแปลกๆอีหลีค่ะนี่ ก็เป็นเรื่องแปลกนะคะ ส่วนหมาจับเลขกะซุยตัวเดียว ขันบ่เอาศูนย์มาขันกลางกะจะเข่าของเขาหาสามนะคะ พี่น้อง ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะคะเฮาก็เสนอเป็นแค่แนวทางนะคะน้องหมาจับเลขมันกะใกล้เคียงอยู่ค่ะผิดแต้มเดียวก็คือเอาหนึ่งมาของน้องหมาหนึ่งเลขพันออกห้าศูนย์สามนะคะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็มีเรื่องแปลกอีกแล้ว น้องเต่าน้อยไหมค่ะ พี่น้องมาเบิงบ่ได้จับเข้ามาดิค่ะ มานี่ก็ได้ มันมาเห็นจังไดตา
ย่าง
จังมาเห็น
ไล่กวดเฮียน
นี่ล่ะค่ะตาเห็น
ไล่กวดเฮียนเห็นมัน
พอยันเห็นค่ะ
กำลังกวดมันเห็นว่ามันสิเหยียบเหยียบ
เออ
ก็เลยมาเบิ่งคักๆเต่าเต่าตัวนี่ว่าเต่าน้อย
อ๋อ
อืม
จ้ะจะฟ้าวจับ มาเห็นนี่ยางออกมานี่ เห็นแบบนี้เลยแม่นบ่
อืมเห็นขอรออยู่
อ๋อ
เห็นขอรออยู่ว่ามันนั่นไม้เลยเบิ่งคักๆมันเต่าอือ
อืม เข้าใจว่าแม่นไม้ว่าสิเหยียบพุ่นบ่ฮึ
เหยียบเหยียบ
เออ ได้ยินแต่ว่าเอิ้นออกมาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้
อืม
มาเบิ่งอันนี้
บ่เคยเห็นมาเนาะมันเป็นแปลนจั่งใดมาคือว่าเป็นป่าหญ้าเด้ป่าหญ้าก็มีอยู่
อืมจั่งใดจั่งเข้ามาแบบนี้
เป็นแปลน
ก็เลยว่าเรื่องแปลกเนาะ
มาสุด สุดสลออยู่นี่ล่ะ
บ่ไปเลยนี่ เท่าเดี๋ยวนี้น่ะ
บ่
ปล่อยให้ไปเพิ่นก็บ่ไปแม่นบ่
พู้นแหล้วคนเงียบคน
เออ
สงัดพู้นแหล้วจั่งสิติงเดี๋ยวนี้ก็อยู่ซื่อบ่ไปไสเลย
อืม พี่น้องว่าเป็นเรื่องแปลกบ่ค่ะ แปลกเลย แล้วพี่น้องจะเห็นบ่นี่ว่า มีอิหยังอยู่โตเพิ่นบ่
ลงใกล้ๆลงใกล้
พอ พอยันเห็นบ่ เอ้า มันเห็นกับอันนั้นอยู่ มันเห็นอยู่
ๆพี่
อ่าซูมให้เพิ่นก็ได้นะ เพิ่นเห็นตัวใดค่ะ พี่น้องทักมาบอกเด้อค่ะเด้อ เห็นตัวใดทักมาบอกกันในเด้อค่ะเด้อ
แต่น้อยบ่เคยมาเสีย
อืม
น้องเห็นนี่ล่ะ
เว้าเสียงแห้งนะ
เข้ามาในบ้านในเรือนใน
ก็แสดงว่า
ที่เรือนนี่ล่ะ
จะมีโชค เบิ่งในตำราเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งในตำรา เพิ่นว่าคันพ้อเต่าพ้ออิหยังจะมีโชค มีชัย
บ่เคยเข้ามาเสีย
ก็เลขบ้านเท่านั้นแหล้วเนาะก็มีโชค เลขบ้านเท่านั้นแหล้ว
หมู่บ้านก็สามหกศูนย์เด้อ
เลขบ้าน สามหกศูนย์ อื
สวรรค์ออกไปแล้วสามหกศูนย์
ม มันออกแล้ววังหันสามกับศูนย์พี่น้อง
มันสิออก
มันก็วนเวียนอยู่นี่แหล้ว
หกศูนย์
นี่ล่ะ มันก็เป็นหน้าที่ หมามาหมากับหมากับบ่เห่าบ่
บ่
หมากับบ่เห่าเพิ่นบ่
หมาบ่จัก หมาบ่จักมันบ่
อืม
แล่นเนาะ
มันละบ่ไต่ไปไสแหมค่ะเบิ่งแหน่
คันคนเงียบหั้นหลังไป
เอ้ยซูมหลายมันก็พันดิ้น
คนบ่เงียบบ่ใส่
อืม นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ทางหลังเพิ่น เบิ่งทางนี้ เอาปิ้นท้องเพิ่นให้เบิ่งกันนะ แต่ว่าน้ำเพิ่นน่ะตะเกาเนาะ เห็นเต่าเนาะ เห็นเต่าเพิ่นว่าสามหาแล้ว เอาปิ้นท้องขึ้นให้เบิ่งแล้วพี่น้อง พี่น้องเห็นตัวใด พี่น้องเห็นตัวใด เอา เอา คือเห็นอยู่หั่น เก้าหกบ่พี่น้อง เบิ่งแน่น่ะนะ อยู่เอิก อยู่ อยู่ใต้เอิกเพิ่นลงมานะ เอาบัดนี้คือเห็นเป็นเก้าหกเนาะบัดนี้ แอดเห็นเด้อค่ะนี่ แอดเห็นเป็นเก้าหกเด้อค่ะ แอดพันเฮ็ด อ่า นั่นบ่เป็นเนาะ นี่โยมแม่ค่ะ นี่นี่ นี่เด้อ เห็นอยู่ตัวนี้เด้อค่ะเด้อ แอดเห็นอยู่ซื่อนี่เด้อค่ะ แอดเห็นอยู่ซื่อนี่ เก้าหก บัดนี้บ่เห็นแล้วบัดนี้ พี่น้องบ่เห็นแล้วบัดนี้ เอา ว่างหันเห็นเด้ บ่แม่นเว้า เว้าซื่อๆเด้ค่ะ แอดเห็นอีหลีเก้าหกนั่นนั่น พี่น้องจะเห็นบ่ เอาเบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ เบิ่งเอา
โชคบ่ใช่
เก้าหกหรือว่าสามห้านี่ล่ะ เห็นอยู่ซื่อนี่เลยนี่ เห็นอยู่ซื่อนี่เลยค่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องทักมาเด้อค่ะเด้อ อ่ะ สามห้าสามหก โอ้เห็นสามห้าสามหกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอ้ย เก้าหก สามหก สามห้า อืม เอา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 พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ค่ะ เห็นหา โอ้ยเห็นหกเก้าหรือสิเป็นอีหยังนอน อยู่ซื้อนี่แม่นี่แม่ ซื้อนี่อีกเด้แม่นี่ ซื้อนี่อีกเห็นบ่
หลายตัว
เออ แต่แน่ๆเห็นหก เอ๊ะ เห็นหกเก้า อืมเห็นหกเก้าอยู่ซื้อนี่อีกแล้วพี่น้องนี่ มันสิแม่นบ่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ นี่แม่เห็นเห็นเห็นบักงามเลยนี่นี่อยู่ซื้อนี่ นี่ซูมแล้ว เห็นบ่เห็นหกเก้าบ่ค่ะหกเก้าห้าเก้าเอาคือเป็นจั่งซั้น คือสิเห็นหลายแท้ อืม เอาพี่น้อง หกเก้าหกเก้าเก้าหก ที่เห็นแน่ๆน่ะหกเก้าเก้าหกเด้อค่ะเด้อ มันสิแม่นบ่ เอาให้โชคให้ชัยลูกหลานเด้อ พญาเต่าน้อยเอ้ย ให้ เอฟ ซี ถืกนำเด้อ
ขึ้นเนาะ
เอาที่นี่บัดนี้พลิกเพิ่นลงบัดนี้ อืม เป็นเรื่องแปลกค่ะพี่น้อง เลข ทำนายฝันก็สิเขียนลงให้เนาะค่ะถ้าบ่แม่นฝันอันนี้คือเห็นโตจริงๆเลยค่ะพี่น้อง
จริงๆสดๆ
เห็นโตสดๆเลยพอบ้านเห็นมันแปลกก็เลยเอาลงช่องให้เบิ่ง อย่าสว่าเด้ออย่าว่าหาอยู่หากินกับสัตว์เด้อค่ะเด้อมันแปลกเพิ่นไต่เข้ามาแหมค่ะ ไต่เข้ามาบ้านเฮาอีหลี ก็เลยว่าเป็นแปลก ก็เลยบอกพ่อบ้านเอามาถ่ายเอาเพิ่น เบิ่งค่ะบ่ยอมไปไสเดะค่ะเบิ่ง หัวน้อยพอวออยู่น่ะ อ้าว นี่แหละค่ะ อันโตที่เห็นน่ะ อันเห็นก็คือหกเก้าเด้อค่ะเด้อ หกเก้า เก้าหก เอาตัวที่เห็นคือกันนี่ล่ะค่ะ นี่คือ แอดเห็นเลขทางใต้หลายๆตัวก็คือเลขทำนาย ทำนายความฝันหรือว่าคนเห็น หรือว่าคนเห็นเต่านะคะ อันนี้ก็บ้านเลขที่ค่ะสามหกศูนย์นะคะสามหกสามศูนย์นะคะ นามของน้องตะเกาเขาเจ้าว่าเห็นเต่าก็จะเป็นสามหาเนาะค่ะ งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดน้องเต่าเข้าบ้านค่ะพี่น้อง อันนี้คือสดสดร้อนๆนะคะ อย่าด่ามากันนะคะ เข้าหาความฝันค่ะพี่น้อง ตามหาความฝันตามหาตัวเลขนะคะเรียงแปลกเข้าก็เลยเอาลงให้เบิ่งจะเป็นเลขหลายโตแต่กะ แต่กะใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ อันตัวนี้เห็นนะคะนี่ ตัวนี้เห็นนะคะ ตัวนี้แอดเห็น เห็นอยู่เตา เห็นอยู่เตานะคะ แต่ว่าผู้อื่นเห็นจังไดก็จังทักมาบอกกันนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี อ้าวคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะคะ ฝากเป็นแนวทางนะคะ ฝากเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด ค่ะ ขอฝากในเด้อค่ะเด้อ ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะ หรือว่ากดติดตามไว้นะคะ กดติดตามไว้ กะเรียงแปลกๆเนาะค่ะกะมานำเสนอกันค่ะ โชคโชคหมันหมานน้ำนองเต้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาซูมให้เบิ่งอีกก่อน เห็นบ่ค่ะหัวพ่อบ่อยู่นะ เพิ่นบ่ไปไสเลย บ่ยอมไปไสสิไปไสนี่สิเอาไปเลี้ยงหรือว่าจะเอาไปปล่อยค่ะพี่น้อง บอกแน่ค่ะ